น่าจะใช่รถดำครับ เป็นรถดำ
เมื่อกี้เหรอไดโนเสาร์
นี้สิงโตกำลังเลือกของเล่นอยู่นะครับ อันนี้รถอะไรไหนพ่อดูหน่อย อันนี้ น่าจะเป็นรถดับเพลิงเหมือนกันตัวหรือรถฉีดถนนอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันสามารถถอดน็อตได้
อันนี้รถ
รถดำ เห็นไหมมันมีที่ขนดินด้วยเนี่ย ที่ขนดินเอาไว้ไปขนทรายอยู่ อันนี้รถปูนนี่รถปูนเห็นไหมมันมีที่หมุนปูนด้วย
เดี๋ยวเขาจะอันนี้คือรถ
รถเกียรอันนี้เกียรดินไอ้เกียรดิน
อันนี้รถอะไร
อันนี้รถตักเนี่ยมันเอาไว้ตักของ
แต่อันนี้เอาเป็นชุดเลยเหรอ
อันนี้เป็นชุดเลยมีหลายคันด้วยมีรถอะไรบ้างไหนมาดูดิ
รถไถ
มีรถไถ
อันนี้ก็
รถขนของแล้วก็รถบรรทุก แล้วก็รถบรรทุกด้วย
มีหลายแบบ
มีหลายแบบรถหลายแบบเลย
รถหลายแบบ
รถหลายแบบเลย
เราเอาไว้ตรงนี้
เอาใส่ไว้
ให้เอามาดูเฉยๆเราจะเลือก
ครับ อันนี้อ่ะเพราะว่าเอารถพวกนี้ดีกว่าเพราะมันหมุนได้
รถพวกไหน
นี่พวกนี้นี่มันมีน็อตมันมีไขควงด้วย มันมีไขควงด้วยที่ใช้หมุนอ่ะ
นี่
เอาชอบรถอะไรชอบรถดับเพลิงใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่อันชอบรถ
ชอบรถตัวไหน
รถดำ
ชอบรถดำเหรอไหนรถดำขายได้ไหมพ่อดูก่อน หมุนได้ไหมโอ้หมุนได้เหมือนกัน รถดำก็หมุนได้
รถดำ
เดี๋ยวดูดินี่รถดำก็แยกออกแบบนี้ได้เหมือนกันเอารถดำเหรอรถอะไรเดี๋ยวพ่อซื้อให้
รถ
เอารถอะไรครับ
จะเอารถดำ
เอารถดำใช่ไหม
เราจะเอาเป็นชุดเลย
โอ้เป็นชุดชุดมันหมุนไม่ได้นะชุดมันหมุนไม่ได้ เอาที่หมุนได้ดีไหม
เอาที่หมุนได้ดี
ฮะไม่ชอบอันไหน เลือกเอาเดี๋ยวพ่อซื้อให้ชุดหนึ่ง
เขากำลังจะแนะนำอยู่
อันไหน
กำลังจะแนะนำอยู่
อันนี้มันชุดบดหิน
อันนี้ชุดอะไร
อันนี้เป็นพวกชุดบดหินอันนี้เป็นรถเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อใหม่เราเอาไปคันหนึ่งก่อนไปลองดูก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาซื้ออีก
อันนี้คือ
อันนี้เป็นเครื่องบินขนของนะครับ
เครื่องบินขนของมี
น้องอันนี้คือเครื่องบินขนของแล้วมันก็จะมีรถต่างๆเอาไว้ขนมีรถอะไรบ้าง รถยกรถอะไรโอ้เยอะแต่เราไม่เอาหรอกเราเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาพวกรถดำ
เอารถดำใช่ไหมชอบรถดำถือไว้ก่อนเดี๋ยวเลือกก่อน เลือกของเล่นอยู่นะครับตอนนี้ ตัวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ก่อนลูก จ่ายตังค์ก่อนไหนพ่อดูก่อน เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ